สบายดีตอนกลางคืนพี่น้องเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคืนที่บักหำบ่สบายพี่น้องเอ้ยมีไข้ คิงอุ่น แต่ว่าพ่อใหญ่ บ่แม่นปู่กับย่ามาหาตอนดึกพี่น้องมาจอบเบิ่งหลานอีก พอดีพ่อปู่เพิ่นออกมา เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ หากะไข้แน่พี่น้องบักหำกะ หากะกิน นมได้ช่วง เจ็ดโมงกินแล้ว เราก็เช็ดตัวให้นำแล้วก็ให้กินยาไปนำพอดียาที่เราไปหาหมอ รอบก่อนน่ะมันยังยังอยู่ก็เลยให้กินยาลดไข้ แล้วก็ เอ่อแก้อาเจียนแหวะออกมานะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โย
เธอเธอเพิ่นถูกใจเพิ่นนะ
เออสั่นเชยมึงหนาอยู่
เบิ่ง เอ้ย
เบิ่งบ่หายเนาะ
เออ เอ้ย รู้จักซะบ่ ฮะ
ไอ้จักได้นะเห็นไหมมาแล้วก็ดึงผมโลด
แนมเบิ่งหน้าอยู่เด้เฮ้ย
อืม
บ่หายอันนั้นแม่มึงนาบ่หายเนาะ
เออ
ไม่ใหญ่ขึ้นมาอุ้ยยาน อาพาไปสักยา
ฉันเรา เราพาไปแต่พาแต่ซักแต่ยาเขาอยู่เพิ่งๆไปมันก็ชินเนาะ
มันละพี่น้อง
บ่พ่อใหญ่พาไปชักยาบ่ บ่คนจับบ่
ว่าเลยมาก็
พ่อใหญ่พาเจ็บเลยบ่
สบายดีตอนดึกเนาะ
มันละพี่มันมันเลี้ยงมึงนาสิพาไปจักสิ
ไปจะสุทุกคน โหมันแนมหาเจ้า
อ่า
โอ้
อ่ะคือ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 
ไม่อยากย่านห้องแอร์
คุณยาพ่อใหญ่ คุณยา
แล้วบ่มักแอร์
ไอ้ เอ้ย
เปิดอยู่
ไอ้เอ้ย
จะหกองศาสบายดีตอนกลางคืน
แนวหนาอยู่ จะ
ไม่
อ้าโอ้ยกูเคยเห็นอยู่เนาะ
ได้
อืม
อ่า เยอะ นอนง่าย
นอนเด้อ ไปเด้อ
มันเดินตื่นช่วยเออ
อืม
กินสาย
คักและแหงมีคนอุ้มแหงก็สิคัก
โอ้ อีเนยอีเนยก็นอนชนกับเกาะเนาะ
เออ
อีนั่นได้ชัก ชักชาไป
มันหาย
ชักชาไปทางใด
ไปนอนนำแม่มัน
ให้ยามคืน
กลางคืนแล้วมันหายมันหายหลอกอยู่
คือแล้วมันหายห้องหาแม่ กูกูห่มหลอกจริง
อืม
ๆไป
เนี่ยเบิ่งอีกเทียบแต่เนี่ยเบิ่งหนา เนี่ยเบิ่งกันเนี่ย
ยังเลย เออ
แนวหนาสิฮะ
เนี่ยมัน นี่
อืม
เอ้ยแนวหนาก็ได้สั่นเชย
ถึงถึง
อ่ะเรียกมึงตัวนี้แหละหัว
เยอะ
เออเป็นเลี้ยงไม่นอก
โอ้โอ้โอ้กินเวียนเอากินเวียน
อยากออกนอกบ่
กินเวียน
เรียกมึงไปถูกคนนะลูก แล้วเรียกมึงทำไมอย่า คือกัน
อืม
โอ้ยตายเอง
อืม
ดื้อเอ้ย
เนาะ
อ้าว
อ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
หากับใครแน่
เอ้ย โอ้ยหัว
น้องเนยบ่ฮู้ซ้ำว่าแม่ย่ากับพ่อปู่ออกมาหา
ไป
น้องเนยน่ะหลับแล้วพี่น้อง คืนก่อนนั่น นอนกับเอื้อยลีด คืนนี้นอนผู้เดียวนอนในห้องนี่แหละ
ได้เลยสั่งเขา
ห้องน้อย
สั่งเลยว่านี่
ปูผ้าห่มนอนพี่น้องเอ้ย
ผู้นี้เบิ่งแน่เบิ่งแน่นะ
กับเปิดพัดลมประแพนซื้อให้นั่นแหละ
น้องเขาบอก เรียนนะ
เออ เออ
เปิดให้เพิ่น
เรียน
เย็นนอนได้อยู่แล้วพี่น้องมันมันบ่ได้ร้อนแรง
อืม เอาไปหน่อยเอ้ย
หลับปุยๆเลย ผ้าห่มบ่ต้องตุ้ม นอนง่ายน้องเนยน่ะบ่ไผสิเว้าสิหยังก็ตามพี่น้องบ่ได้ยิน แล้วก็ คนที่
เนี่ย
บ่ไห้ตอนกลางคืนหั้นนะ
โอ้ย
ตั้งแต่มานอนนำเราก็ไห้อยู่ด้ำเทื่อสองเทื่อแล้วก็ บ่ไห้เลย เข้มแข็งหลาย
เออ
นางชินกับส่วนน้องนัชชายังบ่ชินพี่น้องเอ้ย
สั่งแท้ โอ้
แยกเบิ่งเลย
ยังบ่ชิน
เออมันเคยเห็นเออมันเคยเบิ่งไฟแสงสี
ตัวนี้
เออ มันเคยเบิ่งไฟแสงสีเลย
หลับนอนหลับฝันดีน้องเนย ให้แม่ย่ามาหากลางคืน
เออนี่เบิ่งไฟไฟแสงสี
ไส คือปิดแหละ
เออไฟอันนี้ให้เบิ่งก่อน
เพิ่นเคยเห็นอยู่
เออมันเคยเห็น
มันคือบ่เปลี่ยนจ้ะ จะเปิดตลอดบ่จะเอาสีนี้ โหยังสั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอยู่
โอ้ยเบิ่งแล้วมัน
โอ้โหเล่นไฟแล้วบัดนี้ โอ้ หากับใครแน่หากับยิ้มได้ ตอนนั้นยัง
เบิ่งแล้วว่ากัน
ช้าไปช้าไปหาแล้ว
นี่ได้อีกอันหนึ่งเอ้า
เปลี่ยนบ่ บ่มักตัวนี้
สองอันอ่ะ
จับทางไหนบ่
โย กันแข่งกัน
ไปแน่เบิ่ง เออ เอาคือว่าน้อยแท้นี่ เอาคือว่าผู้ไล่
ผัดแม่ย่าผัดบ่แนมเบิ่งนะ
อืมบ่แนม
ห้องเพิ่นเคยเห็น
อืม
เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็เที่ยวแต่แนมแล้ววะ
อืม
บ่แนมได้จะปีหน้าผู้ดีเลย
เฮ้ ย เฮ้ย
เถอะ
มาค่ะ มาแนมอีกแล้วมาแนมมึงอย่างอีกแล้ว อ่ะก็ก็ก็
กำลังว่าสิออกมาเบิ่งไผมา
เออ อ่ะคือคืออ้าวปวดแขนอยู่แล้ว
นะ
อ่ะ อืม
มันก็ใครแน่ กำลังจำซิ่วซิ่วฮื้อวะคิดในใจพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่แม่ย่าจมหาบ่จ้าบ่แล้วประเทนมาอะไร
เออ
ขี่รถจักรมา
ไป สบายดีพี่น้องเอามาจ่อเบิ้ง
เป็นอะไรยันเป็นแห้งเนาะ
เรานี่อืม ไปไปเรา มาส่อง เอาเถอะเบิ่งร้านน้อย
ฮะ
เป็นสิย่างนะบ่
เอ้า
เริ่มกระดึบไปแล้ว
เอ้า
เออเอาสองอันจ้ะ
ได้สองอันโอ้ตัวนี้มันแตกเนาะบ่แม่นเนาะแตกอะดิ มันแตกมันสิบาท
บ่ให้มันอีเลย โอ้ยปลาอย่างที่ทาง
สิจะเอาตัวนั้นนะ
เออไปเอาตัวมันบ่แตกก่อนของเอาเนย
โอ้เปิดดินละทีมเลย
อืม
อืม
เอ๊ะตัวใหม่ก็คือตัวเก่า
กินแล้วกินแล้ว
เลย
เมาแล้ว
เขาแจรับคุยคุยเลย
อ่ะเอ้ย
ตัวนี้บ่แตก เอ้ย เฮ้ย
บัว แก้วเลย
อะ
เอาเอาสินะ เอาไหม
บ่ได้เล่นแต่เฮิงเลยแบบนี้นะ
โอ้บ่เอาเนาะ อันนี้ตัวนี้ใช่ค่ะบ่เอาตัวนั้นเอา จะได้ก็บ่จะดินเลยกินหมดเลยเมื่อยสั่นเลย
อืม อืม
เอาตัวไหนเอาอยู่ตัวนี้
เอามือคำมือ
เอามาดีๆที่ไหน
กินแล้วแตกเบิด
<laughs> ไอ้ข้อยอยากเฮ็ดก็เฮ็ด แตกแล้วบ่จ๊ะแตกแล้วตัวนี้มันแตก้
โอ ยนี่ก็แตกคือกันนี่แตกแล้วนะ
อืม
อืมอ้าวมันสิ
อ่า ถิ่มไปเลย อันได้ก็ถิ่มวันอ้าว ข้าลีนไปบนเชิงกันยังวัน
อืม
อ่ะคือ ไม่ตีนเลยนะ ถิ่มแหละ
ก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย
ไปเลย หมุนไปเลย
พออยู่อยู่ข้างนอกก็ได้
เดี๋ยวจะได้ปะเนี่ยอ้าวอย่าก้ม
แม่ย่าเราบ่มักของแอร์ นอนอยู่พัดนอนอยู่บ้านน่ะพัดลมเปิดอยู่แหมจ้ะ
อืมบ่ได้พูด
อากาศส่ำนี้บ่เปิด
อืมสามรถ
ประตู
เปิดแป๊ดแป๊ดแป๊ดเกียร์เกียร์สอง เบอร์สองเบอร์สองเอ้า โอ้ย
พอดีผมบ่มักพัดลม
อืมพอดีกัน
อืมยังบ่มักพัดลมปานใด
มันเย็นนัว
เล่นนี่แหละเพิ่นก็ เดึกตอนนี้นั่นสองโมงแล้วพี่น้องยังบ่ทันนอน
ตึกประมาณเก้าแล้ว
มามาบ่ทันได้หากบ่ข้ามมา
บ่
บ่บ่ได้
มันกินได้แล้ว
ฮะมันกินนมบ่
มันกินแล้วเออกินนมเลยกินน้ำตั้งแต่เล็กกินได้
หาก็กินได้ช่วง หกโมงบ่
อืมหกโมงมาแล้วมันกินได้
หกโมงเจ็ดโมงนี่แหละ
อากุ้ย อากุ้ยกุ้ย
น้อย
เอาจะได้ลูก
พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาจะได้ นี่นี่
มารับชม
อืม